น้องคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะมาย้อนดูคลิปเบื้องหลังของคุณยายแต๋นใจเกินแสนค่ะที่ได้ทำการพูดถึงน้องเพชรน้องพลอยว่าสิ่งนี้แล้วก็บอกสอนเนาะว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะเวลานี้ทำอันนี้นะเวลานี้ทำอันนี้นะแล้วแฟนคลับหลายคนพี่น้องคะต่างคอมเมนต์ล้นหลามในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะเพราะว่าเรานะคะได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมาที่แฟนคลับได้ตัดลงแล้วก็ ตอนนี้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้แตะเกือบจะ 200,000 วิวแล้วสำหรับการดูเพราะว่าแฟนคลับบางคนอาจจะไม่ได้เห็นในคลิปคลิปนี้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นคลิปที่แฟนคลับตัดช่วงหนึ่งที่ทางยายแต๋นค่ะทำการไลฟ์สดเอามาลงกันนั่นเองในเรื่องราวที่ว่า เวลาชีวิตประจำวันของน้องแฝดทำอะไรบ้าง วันนี้เวลานี้ทำนี้เวลานี้ทำนี้แล้วแฟนคลับบางคนแบบพาดอยากจะมียายแต๋นแบบนี้สัก 50 60 70 80 90 หรือ100 100 100 คนในการสอนลูกหลานนั่นเองค่ะ ในการที่ว่าสอนดีมากทำมาได้ดีมากในเรื่องราวในการสอนลูกสอนหลานนั่นเองค่ะพี่น้องคะก่อนอื่นนี้นะคะมาดูคลิปนี้กันก่อนค่ะสำหรับคลิปเนาะที่ทางแฟนคลับท่านนี้ได้ตัดลงเบื้องหลังเบื้องลึกที่ทางยายแต๋นค่ะได้มีการไลฟ์สดในครั้งนี้ค่ะพี่น้องคะมาฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนบอกว่า คุณยายจัดสรรเวลาแต่ละวันของเด็กๆให้เรียบร้อยแล้วจ้า กินนมกินขนมเล่นรีแลกทุกอย่างเป็นเวลานะจ๊ะพี่น้องจ้าคุณยายจัดสรรเวลาได้ดีเยี่ยมมากๆเลย แล้วก็ทางเพจนี้นะคะแหล่งรวมความสุขเสียงหัวเราะนั่นเองพี่น้องคะมาฟังกันเลยค่ะ
เล่นน้ำเล่นน้ำวันนี้ยายก็เล่น อาบน้ำให้แล้วเรียบร้อย มันจะมีเวลาของเขาอยู่คือตอนเช้าตื่นขึ้นมาพาเขาไปย่างออกกำลังกายเดินเล่นแล้วก็เต้นเพลงแล้วก็กินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเล่นเล่นอีกทีนึง แล้วก็ให้กินนมกินนมแล้วเสร็จปุ๊บให้เล่นอีกแป๊บนึงแล้วก็มา อาบน้ำจะนอนค่ะก็คือกินอีกครั้งหนึ่งเอาเว้นนี่สิก็ให้กินหลาย เพราะว่ากลางคืนเขากินหลายกว่าเก่าก็เลยสิเปลี่ยนเวลาให้กินกลางเว้นหน่อยลงคือให้เล่นมากกว่า ให้เล่น ไม่ให้กินเยอะ นี่ค่ะตั้งแต่เช้ามานี่หัวตะได้ผู้ละขวดนี่ ตั้งแต่ตื่นเช้ามานะคะนี่ จนตอนนี้จะโมง4-5 โมงออกไปนั่นแหละ เนี่ยเพิ่งกินคนละกล่องเอง ยายสิเบิ้งแบบนี้สิดูแลแบบนี้แทนยามเว้นนี่สิให้น้อยลงเพราะว่าให้กินข้าวป้อนข้าวพร้อม แต่กลางคืนเนี่ยเมื่อคืนนี่คนละเมื่อค คืนเนี่ยก็กินคนละป๋องหนึ่ง เขานอนหลายกว่าพอเขาเพลียอยู่เขาเพลียรถเมื่อวานนี่ ฝากหอมแก้ม
ประมาณนี้นะคะพี่น้องขาเนาะในการที่หนึ่งเลยแหละคือทำให้เด็กเขาได้รู้จักเวลาตัวเอง ว่าเวลานี้นอนนะเวลานี้กินเวลานี้เล่น ทุกๆอย่างเลยแล้วทีนี้ค่ะมาดูคอมเมนต์บ้างว่าแฟนคลับนะคะพูดถึงอย่างไรเมื่อได้ฟังคลิปนี้ของทางยายแต๋นใจเกินแสนเนาะได้ทำการพูดออกไปบางคนบอกว่าเนี่ยดีมากเพราะว่ายายสอนให้เด็กมีระเบียบโตขึ้นมาจะได้มีวินัย แมนพี่น้องคะแฟนคลับที่ดูอยู่ณตอนนี้ ฟังคลิปเมื่อกี้ไปแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างเนาะแบบตามความรู้สึกเจ้าของแหละมีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้ฟังคลิปนี้ไป พี่น้องในการที่ว่าบอกสอนหลานเนาะในการสอนหลานเนี่ยอัดลงอย่างเงี้ยน่ะถ่ายลงอย่างเงี้ยน่ะ บางคนน่ะได้มาฟังได้มาเห็นด้วยเพิ่นก็นำไปเฮ็ดคือกัน เหมือนกับว่าเนี่ยดูก็ได้ความรู้ได้ เรื่องราวดีๆนำไปปรับใช้กับลูกหลานเจ้าของอย่างเงี้ยก็เยอะเหมือนกันนะในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานออนไลน์นะพี่น้องเนาะ เนี่ยยายเลี้ยงต่อแฝดฝึกวินัยดีมากค่ะสุดยอดจริงๆพี่น้องตั้งแต่ดูคลิปมาเนาะก็น้องทำไอ้นี้หกทำอันนี้หล่นเก็บ ไม่เก็บตีเลยนะ สอนจักนั่นจักนี่ให้เฮ็ดให้เขาให้จำเลยกะให้แบบจือว่าอันนี้ไม่ควรทำอันนี้ไม่ควรทำแต่ก็เป็นเด็กแหละเนาะเด็กก็ช่วงนี้คือกำลังเป็นกำลังวัยกำลังที่ดื้ออยากเรียนอยากรู้อยากเห็นอยากเล่นน่ะอันนี้ก็เข้าใจในบางเรื่องที่น้องอาจจะแบบมีการแบบไม่ทำอย่างนี้ก็นี่แหละตามภาษาเด็กนะคะเราเลี้ยงเขาแบบออนไลน์พี่น้องคะน้องที่สาวพ่อยนี่นะแบบดูทุกคลิปแบบไลค์ทุกคลิปดูแล้วแบบเนี่ยมันกับว่าเราเลี้ยงน้องแบบเติบโตไปกับทางคุณยายแต๋นเลยนะในการที่เลี้ยงออนไลน์เนาะแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงออนไลน์ดูไลฟ์สดอย่างนั้นอย่างนี้ ถึงความน่ารักของน้องเนาะแล้วทีนี้ค่ะมาดูแฟนคลับคนที่สองค่ะเพื่อนบอกว่าเด็กๆมีสมาธิมากโตขึ้นมาต้องเรียนหนังสือเก่งแน่นอนแสดงว่าคุณยายเลี้ยงน้องดีมากเลยนะคะเพราะเด็กวัยนี้น่ะจะอยู่ไม่นิ่งนานขนาดนี้จิตเขาตั้งมั่นและจดจ่ออยู่กับเสียงคุณยายตลอดค่ะ นี่แหละ ควรจะกินตอนกลางวันมากกว่าตอนกลางคืนจ้าบางคนก็บอกเนาะแสนรู้น่ารักฟังคุณยายสอนนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุดเลย บอลเน้นนมเขาสีสูงติคุณยายแตนนมคือหัวใจเด้อจ้า แฟนคลับก็บอกเนาะในการที่ กินนมเยอะๆเยอะๆมากเลยพี่น้องคะดูถ้าเขามองยายกำลังพูดน่ารักดูน่าสงสารด้วยจ้า จัดเวลาเตรียมไปโรงเรียน4 ขวบค่อยไปเรียนคุณยายสอนดี ไปโรงเรียนครูดูแลดีไม่เท่ายายย่าหวังกับครูนักเรียนหลาย บางคนก็ดูแลบ่ทั่วถึง อันนี้ก็คือแบบก็จะเป็นบางสถานที่แหละเพราะว่าส่วนมากก็เพิ่นก็ดูแลทั่วถึงอยู่นะ ถ้าจะเป็นโรงเรียนปิดเนาะโรงเรียนโซนโรงเรียนปิดอย่างนี้ก็อาจจะแบบนักเรียนไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็ดูทั่วถึงทุกโรงเรียนนั่นแหละทราบว่าแบบ ในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพิ่นเนาะฝากไปเลี้ยงเพิ่นก็เบิ่งให้ดีคือเก่าแหละพี่น้องคะบางทีอาจจะมีข้อบกพร่องผิดพลาดไปกะนั่นแหละอยู่ที่แต่ละโรงเรียนเอาเนาะพี่น้องเนาะดีค่ะ ตื่นเช้ามาให้ดื่มน้ำก่อนถูกต้องค่ะ คุณยายดีต่อลำไส้ แต่ละคลิปแต่ละเรื่องแต่ละเล่าพี่น้องเอ้ยคุณยายนะคะไลฟ์สดอัดคลิปพูดคุยกับแฟนคลับมากๆเลยในช่วงนี้และก็ช่วง ก่อนๆก็คืออัดคลิปเราได้เห็นกันทุกวัน แล้วก็วันนี้ก็มีคลิปเหมือนกันค่ะในการที่ไปหาพ่อกับแม่พี่น้องอยู่หลังห้านนี่นะคะ ได้มีการไลฟ์สดให้เราได้เห็นกัน อันนี้คือจะเป็นวันนี้เลยไม่กี่ที่ผ่านมานะคะทำการไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันเนี่ย อันนี้คือตอนเดินทางนะคะพี่น้อง
ใครลูก
นี่
จะไปหาใคร จะไปหาใคร พ่อกับแม่นอนอยู่ ตัว ไปหนักยัง
จ้วงจ้า พี่น้องตาสร้าง
ไปทายัง ไหนน้องเพชรทายังดูสิ
เนี่ย
โอเคนะ
โอ้ยนิสาพี่น้องนี่แหละ แต่ละมือแต่ละเพจสาวพลอยคือแบบอยู่แต่กับคลิปยายแต๋นใจเกินแสนนะคะ เพราะว่าอัพลงทุกวิทุกนาทีให้เราได้เห็นกันให้เราได้แบบ พอได้หายคิดถึงเนาะ
อันนี้มันเผ็ดอ่ะหนูไปเอาอันนี้ปลาหมึกเผ็ดมา เผ็ดไม่ให้ตาหน่อยลูกไปไม่ให้ตาเลย ตานะ เผ็ด อร่อยไหมคะ อาชีมาแล้วอาชีมาแล้ว อาชีขึ้นรถแล้ว
ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ ใครเหงา ใครเศร้า ไม่มีอะไรดูไปดูเลยค่ะ ทาง Facebook เนาะของยายแต๋นใจเกินแสนค่ะ รับรองว่าคุณจะยิ้มกันทุกๆคนเลยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องคะก็ยังก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ